การทอผ้าไม่ใช่แค่การสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ประโยชน์ แต่ยังเป็นศิลปะที่สื่อสารความรู้สึกและความคิดของผู้ทอ และมีความเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง การทอผ้านั้นเสริมสร้างความหลงใหลและความรักในศิลปะของผู้ทอ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่ทอขึ้นมามีความเป็นเอกลักษณ์และคุณภาพที่ดี ผ้าทอมือแต่ละผืนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง และมีเพียงผืนเดียวในโลกเท่านั้น เส้นไหมที่สาวได้แต่ละช่วงเวลาหรือแต่ละระยะของฝักไหมให้ความหนาของเส้นไม่เท่ากัน สีไม่เหมือนกัน นอกจากนั้นแล้วความสามารถในการทอ การสอดกระสวยความแรงในการตีกระทบหรือการฟัดทำให้ได้สีเข้มอ่อนต่างกัน การเรียงเส้นไหมให้ตรงลายจะแสดงถึงความคมชัดและความชำนาญของผู้ทอแต่ละคน ต้องอาศัยฝีมือและความรู้ความชำนาญของผู้ทอเป็นอย่างมาก
กลุ่มทอผ้าบ้านหนองหญ้าปล้องนะคะก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทำผ้าไหมมัดหมี่ย้อมสีเคมีแล้วก็ต่อมาก็ทำผ้าไหมมัดหมี่ย้อมสีธรรมชาติ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราได้ปรับเปลี่ยนจากไหมไทยมาเป็นไหมอีรี่ ก็คือไหมอีรี่เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติก็คือเขาจะกินใบมันสำปะหลังเป็นอาหารนะคะ แล้วก็เราก็มาฝึกในการสาวเส้น แล้วก็ได้ผ้าได้เส้นไหมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะคะ ก็คือเขาจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่อยู่ในเส้นเดียวกันนะคะ แล้วก็เขาจะมีความเบานะคะ เบาแล้วก็นุ่มนะคะ ในในส่วนที่ที่เราได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ
กลุ่มทอผ้าบ้านหนองหญ้าปล้องที่นำโดยนางทองเลิศ สอนจันทร์ประธานกลุ่ม ได้เริ่มต้นการเลี้ยงไหมอีรี่เพื่อเรียนรู้และทดลองผิดลองถูก ภายใต้การสนับสนุนจากหลายหน่วยงาน และเข้าร่วมการอบรมพัฒนาความรู้และการพัฒนาการผลิตไหมอีรี่ที่เป็นเอกลักษณ์และครบวงจร รวมถึงกระบวนการเลี้ยง กระบวนการผลิต เตรียมวัตถุดิบไหมอีรี่ สาวไหมอีรี่ ย้อมสีเส้นใยไหม นำเส้นใยเข้าขบวนการทอ
กลุ่มไหมอีรี่ทั้งหนองหญ้าปล้องนะครับนึกติดปัญหาเรื่องการเข้าเกลียวนะครับ การเข้าเกลียวเส้นไหมนะบนไหมอีรี่นะครับ ซึ่งการทอกันอะไรมันไม่ไม่ smooth นะครับ ขาดง่ายอะไรง่ายนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนะครับ การตีเกลียวไหมอีรี่โดยใช้มือนะครับ ซึ่งมือจะใช้เวลาในการทำงานนะมากมากนะครับ จะเสียเวลานะครับ ซึ่งการไปทำงานจะสิ้นเปลืองเวลานะครับ ทางนี้ทางเราก็เลยเอาตัวเทคโนโลยีมาช่วยนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ เข้ามาช่วยเรื่องการตีเกลียวไหมนะครับ เพื่อให้ได้เส้นไหมที่คมชัดขึ้น และก็ได้เส้นไหมที่เรียวนะครับ ไปทอผ้าแล้วก็การขาดกันอะไรไม่ไม่สะดุดนะครับ เพิ่มปริมาณมากขึ้น และเครื่องตีเกลียวไหมเราก็มีสามแกนนะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มผลผลิตให้กับทางกลุ่มได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นกลุ่มเทคโนนะครับ นาโนนะครับ เป็นนาโนพิเศษนะครับ ซึ่งในตลาดทั่วไปนี้หลังๆ สินค้าพวกไหมอีรี่นะครับ มันจะมีเรื่อง การผิวสัมผัสไม่ดีผ้าแข็งผ้ากระด้างนะครับ เราก็ได้ใช้นาโนมาสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็คือตัวนุ่มลื่นนะครับทำให้ผ้านุ่มแล้วก็ลื่นนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นให้แบบนุ่มฟูนะครับ ซึ่งอาจจะเหมาะกับพวกเสื้อกางเกงนะครับ นุ่มลื่นอาจจะเหมาะกับ ผ้าพันคอนะครับ ซึ่งซึ่งทางเราก็มาสนับสนุนเรื่องตัวนี้นะครับ
ค่ะโครงการนี้นะเป็นโครงการที่ดีนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะทางศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ ความอนุเคราะห์นะคะให้เราทางกลุ่มทอผ้าหนองหญ้าปล้องเข้ามาร่วมโครงการนะคะก็จะเป็นประโยชน์ให้กับกลุ่มเพื่อที่จะพัฒนา พัฒนานะคะพัฒนารูปแบบแล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะให้สร้างความเข้มแข็งกับชุมชนนะคะแล้วก็ขยายผลไปกับกลุ่มอื่นๆสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับกลุ่มทอผ้าบ้านหนองหญ้าปล้องในอนาคตก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ